โรคระบาดเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเมื่อโลกประมาท พระอาจารย์ไพศาลแสดงทัศนะ ต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งกลายเป็นโรคระบาดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิด ว่าเราก็คงพูดไม่ได้เต็มปากว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เพราะผู้รู้ในวงการระบาดวิทยาทั่วโลก ล้วนคาดการณ์ล่วงหน้ามาหลายปีแล้วว่า โรคระบาดใหญ่ทั่วโลกคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น อยู่ที่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่เท่านั้นเอง หลายปีที่ผ่านมา ก็มีการเฝ้าระวังในหลายประเทศ โดยเฉพาะในประเทศจีน ขณะเดียวกันก็มีคำเตือนไปยังรัฐบาลต่างๆทั่วโลกแล้ว โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ว่าให้เตรียมการรับมือโรคระบาดให้ดี อันที่จริง 20 ปีที่ผ่านมาก็มีโรคระบาดเกิดขึ้นหลายครั้ง เช่นซา อีโบลา ซิก้า เมอร์ส เป็นต้น แต่มีการระงับยับยั้งไว้ได้ทัน ไม่แพร่กระจายอย่างครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะโชคช่วย ไวรัสหรือเชื้อเหล่านั้นควบคุมได้ง่าย ไม่เหมือนไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ที่เป็นสาเหตุของโรคโควิด -19 ที่สามารถแพร่กระจายแก่คนอื่นได้โดย ผู้ที่เป็นพาหะยังไม่แสดงอาการ ก็จะว่าไปแล้วการที่เชื้อโควิด -19 แพร่กระจายไปทั้งทั่วโลกอย่างรวดเร็ว เป็นเพราะ อะไร รวมถึงประชาชนทั่วโลกต่างก็ชะล่าใจ ไม่ได้ตระหนักว่าโรคระบาดแบบนี้พร้อมจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ จึงไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างจริงจัง พอเกิดเหตุขึ้นก็จึงตกใจ ทำอะไรไม่ถูก กว่าจะมีมาตรการออกมา โรคก็แพร่ระบาดออกไปมากแล้ว ซ้ำต่างคนก็ต่างกรรม ไม่มีการประสานร่วมมือกัน โดยเฉพาะในระดับนานาชาติ การรับมือด้วยการวางกายและใจให้ถูกที่ เมื่อเป็นมาตรการขั้นสูงสุด ในการรับมือโควิด -19 ก็คือการล็อกดาวน์เมือง การเว้นระยะห่างทางสังคม การกักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ผู้คนต้องกักตัวทำงานอยู่กับบ้านมานานนับเดือน อาการเบื่อหน่าย วิตกกังวลกับตัวเลขผู้ติดเชื้อ และผู้ที่เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งผลกระทบที่ได้รับจากสถานการณ์ ไม่ปกติที่คาดเดาไม่ได้ ว่าจะสิ้นสุดเมื่อใด วันนี้เรามามองในแง่บวก พวกเราโชคดีมากที่ไม่ต้องเป็นผู้ลี้ภัย เรายังกินอิ่มนอนอุ่นเหมือนเดิม ทุกคนในครอบครัวก็ยังอยู่กันพร้อมหน้า หรืออย่างน้อยก็ไม่ต้องผัดพรากกระจัดกระจายกันไป อาตมาอยากให้มองในมุมนี้มากๆ เพื่อจะได้ไม่เป็นทุกข์ หรือบ่นกันก่นด่าชะตากรรม และถ้ามองแบบนี้แล้ว เราจะอยู่บ้านอย่างมีความสุขมากขึ้น อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะปลอดภัย ไม่ใช่เพียงเพราะการกักตัวอยู่บ้านเท่านั้น แต่ใจของเราเองก็ควรอยู่กับปัจจุบันด้วย ไม่เช่นนั้น แม้ร่างกายปลอดเชื้อ แต่ใจจะไม่ปลอดทุกข์เลย เพราะถูกความกลัว ความวิตกกังวล ความเครียด หรือความเหงาเข้าเล่นงาน คนโบราณเขาว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา แม้กายจะปลอดภัย แต่ใจไม่ปลอดทุกข์ ก็เพราะความคิดฟุ้งซ่าน ที่ชอบพะวงถึงอนาคต สร้างภาพอนาคตในทางลบทางร้าย จนเกิดความวิตกกังวล ทั้งๆที่ภาพที่ปรุงแต่งอาจไม่เกิดขึ้นก็ได้ สุดท้ายเราจึงต้องพยายาม กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่รอบตัว ขอบคุณที่เรายังกินอิ่มนอนอุ่น มีชีวิตที่สะดวกสบายในบ้านของตน ขณะเดียวกันก็ควรหาอะไรทำ อย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้ว่างเว้นเกินไป อย่ามัวแต่ใช้เวลามากมาย ในการเสพข้อมูลข่าวสาร ตอนนี้ข่าวร้ายก็เยอะ ข่าวลือก็มาก ดังนั้นนอกจากรักษาระยะห่างทางสังคมแล้ว เราควรรักษาระยะห่างทางจิตใจ เสพหรือนึกถึงข่าวสารที่ทำให้กังวลน้อยลง เอาเวลาไปทำสิ่งดีๆ ที่มีประโยชน์สร้างสรรค์ เห็นผลชัดเจนเช่น การจัดบ้าน สะสางข้าวของที่รกรุงรัง วาดรูปปลูกต้นไม้ออกกำลังกาย พัฒนาทักษะหาความรู้ หมั่นฝึกเจริญสติ หรือช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน ไม่ว่าในละแวกบ้านเดียวกัน หรือที่อื่นๆเป็นต้น กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพลังบวกให้แก่จิตใจ ทำให้ใจหายห่อเหี่ยว สิ้นเรี่ยวแรง หรือเหงาหงอย รักษาสมดุลด้วยสติ เมื่อพูดถึงความหวาดวิตกกังวล ว่าตนเองจะเป็นผู้ติดเชื้อ หลายคนเข้าขั้นหวาดระแวงคนรอบข้าง หรือก่อนหน้านี้ก็มีการกักตุนอุปกรณ์ ป้องกันอย่างหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ เจลล้างมือ แม้กระทั่งอาหารการกินจนเกินพอดี พระอาจารย์มีคำแนะนำในการสร้างจุดสมดุลระหว่างความไม่ประมาท และไม่ประสาทจนเกินไป ว่าในยามนี้เราไม่ควรประมาทกับโรค อย่าคิดว่าแต่ไปสังสรรค์กับเพื่อน ฉลองวันเกิดกันกับเขาสักหน่อยจะเป็นไรไป แค่ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเอง เพราะคนที่คิดแบบนี้ เราก็เห็นแล้วว่าติดเชื้อกลับมาแพร่ให้กับคนในครอบครัว มานักต่อนักแล้ว บางคนก็ยังถึงกับเสียชีวิต หรือทำให้คนที่รักต้องตายเพราะโรคนี้ ฉะนั้นวันนี้เวลามีความคิดแบบนี้ก็ให้ตั้งสติเอาไว้ เพื่อเตือนไม่ให้พาตัวเองไปเสี่ยง จนกลายเป็นคนแพร่เชื้อให้กับคนและคนที่เรารักเสียเอง ในสถานการณ์เช่นนี้เราไม่ควรประมาทก็จริง แต่ก็อย่าให้ถึงขั้นประสาทเสีย เพราะมันจะสร้างปัญหาให้อีกแบบหนึ่ง อาการประสาทก็คือการตื่นตระหนกตกใจ ซึ่งสร้างความทุกข์ให้กับตัวเราเองมากๆ สร้างปัญหาให้กับคนอื่น คนส่วนใหญ่ในเมืองไทย เชื่อว่าเชื้อยังไม่เข้าสู่ร่างกายแต่กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงขั้นความดันขึ้น บางทีก็ไอขึ้นมาแทบอุปทาน เพราะความตื่นตระหนก ความหวาดวิตกหรือความกลัว สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ตระหนักก็คือนอกจากเชื้อแล้ว ที่แพร่ระบาดไป ความกลัวเชื้อก็ระบาดไปกว้างไกลมากด้วย ตอนนี้ตัวเลขของรัฐบาลไทยก็จะระบุว่า คนติดเชื้อมีจำนวนหลักพัน แต่คนไทยที่ถูกความกลัวเล่นงาน มีเป็นหลักล้าน หรืออาจสูงถึง10 ล้านก็เป็นได้ ความกลัวติดเชื้อนั้น น่ากลัวกว่าติดเชื้อเสียอีก เพราะมันไม่เพียงบั่นทอนจิตใจเรา จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ก็ยังบั่นทอนความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก่อให้เกิดความเห็นแก่ตัว ความต้องการเอาตัวรอด โดยไม่ตระหนักว่าจะก่อให้เกิดปัญหาส่วนรวม ไปจนถึงขั้นระบายอารมณ์โกรธใส่คนที่คิดว่าติดเชื้อ รังเกียจเจียดหยาม มองคนอื่นเขาเป็นเชื้อโรคหรือเป็นภัยคุกคามต่อตนเอง จนถึงขั้นผลักไสหรือทำร้ายซึ่งกันและกัน อย่าลืมว่าทันทีที่เรามองเขาไม่เป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ในตัวเราก็หายไปด้วย ถ้ามองในแง่นี้ความกลัวจึงน่ากลัวกว่าการติดเชื้อ เพราะมันสามารถทำให้ปัญหาต่างๆลุกลาม ทั้งปัญหาทางด้านสาธารณสุข ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ และการกัดกร่อนจิตวิญญาณของเราให้สูญเสียความเป็นมนุษย์ ฉะนั้นเราต้องมีสติ รู้ทันความกลัว ความตื่นตระหนกอย่าปล่อยให้มันบงการความคิดคำพูด การกระทำของเรา จนตัวเองเป็นทุกข์ และสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่น สติไม่เพียงช่วยป้องกันความกลัวงอบงำจิตใจ แต่ยังสามารถป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายด้วย เพราะโรคโควิด-19 เรียกร้องให้เราต้องมีสุขนิสัยใหม่ กินร้อน ช้อนส่วนตัว ล้างมือบ่อยๆ ที่สำคัญกว่านั้น การไม่เอามือไปสัมผัสใบหน้า แต่มีงานวิจัยพบว่าคนเราเอามือสัมผัสใบหน้าโดยไม่รู้ตัว 15-23 ครั้งต่อชั่วโมง ดังนั้นสุขนิสัยใหม่ จึงเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ง่าย เพราะขัดกับธรรมชาติของคนเรา ยิ่งพอใส่หน้ากากก็ยิ่งเอามือสัมผัสใบหน้าบ่อยขึ้น การจะยั้งมือได้ทัน ไม่ให้เอามาสัมผัสใบหน้าได้ จะต้องมีสติตื่นรู้ หรือถ้าจะสัมผัสใบหน้า แต่ต้องล้างมือก่อน ดังนั้นในการสร้างสุขนิสัยใหม่ สติจึงสำคัญ การสร้างสุขภาพจิตที่ดี ก็หนีไม่พ้นสติเช่นกัน ทำบุญที่ใจ ไม่จำเป็นต้องเข้าวัด หากโชคร้ายต้องเจ็บป่วยด้วยเชื้อโรค หรือมีบุคคลในครอบครัวเจ็บป่วยด้วยโรคนี้ เราควรต้องตั้งสติให้ดี อย่าตื่นตระหนก พึงระลึกว่าป่วยกายแล้ว อย่าปล่อยให้ใจป่วยไปด้วย เพราะป่วยกายยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าป่วยใจด้วยก็จะยิ่งเป็นทุกข์มากยิ่งขึ้น เหมือนทุกข์คูณสาม หากติดเชื้อไวรัสโคโรนา ก็ควรตระหนักรู้ตามความเป็นจริง ซึ่งข้อเท็จจริงขององค์การอนามัยโลก พบว่า 80% ของคนที่ติดเชื้อ จะมีอาการไม่มากนัก มีแค่ 15% ที่ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล และมีเพียง 5% ที่ต้องไปเยียวยาในห้อง ICU เมื่อป่วยก็ควรรักษาตัวด้วยยาหรือไปหาหมอ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืม ที่จะดูแลจิตใจด้วย เริ่มจากการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น อย่าผลักไสหรือตีโพยตีพาย แล้วน้อมใจให้เป็นสมาธิ จิตจะได้ไม่ว้าวุ่น จะใช้วิธีสวดมนต์ก็ย่อมได้ น้อมนำนึก ถึงพระพุทธองค์ ศรัทธาที่เกิดขึ้นก็จะช่วยให้จิตเกิดความปิติปราโมทย์เกิดความผ่อนคลาย จิตที่สบายย่อมจะช่วยกายให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น หากมีคนรู้จักเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา นอกจากคำแนะนำที่กล่าวไป ก็ควรให้เขามั่นใจว่าเราจะไม่ทิ้งเขาจะอยู่เคียงข้างเขา แม้ว่าโรคร้ายนี้จะไม่อนุญาตให้อยู่ใกล้กันได้ก็ตาม แต่แค่เป็นเพื่อนรับฟังความทุกข์ของเขาฟังทุกเรื่องที่เขาอยากระบายก็ช่วยเขาได้มากแล้วโดยไม่จำเป็นต้องหาคำพูดสวยหรูเพื่อปลอบใจเขาก็ย่อมได้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคือภูมิคุ้มใจ ไม่ว่าจะทุกข์อย่างไรในที่สุดมันก็จะกลายเป็นอดีตไป แนะนำตอนนี้ อย่ามัวพะวงหรือวิตกกับอนาคตคิดถึงอนาคตได้แต่อย่าไปหมกมุ่นกับมันมากเกินไป สิ่งที่ควรทำมากกว่าก็คืออยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ใช้เวลาที่มีอยู่ช่วงนี้ พัฒนาทักษะหาโอกาสใหม่ๆในการประกอบอาชีพ ในวิกฤตนั้นมีโอกาสเสมอ มีหลายคนเวลานี้พบช่องทางทำมาหากินใหม่ๆซึ่งไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลย เชื้อโรคอยู่คู่กับมนุษย์ชั้นใด ความทุกข์ใจก็อยู่คู่กับมนุษย์ชั้นนั้น ภูมิคุ้มกันร่างกายมีความสำคัญ ในการรับมือกับความเจ็บป่วย หรือเชื้อโรคที่เข้าไปในร่างกายของเราอย่างไร ภูมิคุ้มกันจิตใจหรือภูมิคุ้มใจ ก็มีความสำคัญในการรับมือกับความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเช่นนั้น การจะสร้างภูมิคุ้มใจให้เกิดขึ้นก็ทำได้ด้วยการหมั่นเจริญสติ เพราะสติเป็นเครื่องรักษาจิตใจ เรามักทำให้ใจเป็นทุกข์เพราะการไม่มีสติ การนึกถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วหรือสิ่งที่ยังไม่เกิด นี่คือการเติมความทุกข์ให้กับจิตใจ ฉะนั้นสติจึงจำเป็นอย่างมากสำหรับเหตุการณ์นี้ เพราะสถานการณ์อาจยืดเยื้อยาวนานเป็นปีได้ เผชิญวิกฤตด้วยสติปัญญาบนความไม่ประมาท หลังจากวิกฤตครั้งนี้ อาตมาหวังว่าทุกประเทศ จะทุ่มเงินเพื่อปฏิรูประบบสุขภาพให้ดีขึ้น แทนที่จะเอาเงินไปทุ่มเทกับการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียว เหตุการณ์เชื้อโรคยังชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ ไม่สามารถเอาชนะโรคติดเชื้อได้ และการระบาดของโรคติดเชื้อ จะเป็นปัญหาที่มนุษย์เราหนีไม่พ้น ในรุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็ต้องเจอโรคใหม่ๆตามลำดับ นอกจากโรคเก่าๆที่จะยังมีคงยังวนเวียนอยู่มาอีก อาตมาไม่ได้พูดให้กลัว แต่ให้แง่คิดว่า โรคติดเชื้อจะอยู่คู่โลกไปตลอด ดังนั้นในระดับบุคคล ทุกคนต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ในระดับประเทศและระดับโลก ทุกประเทศต้องร่วมมือกันปฏิรูประบบสุขภาพ เพื่อรับมือกับโรคระบาดครั้งใหม่ ในอนาคต อย่าลืม ว่านอกจากโรคระบาดครั้งใหม่แล้ว วิกฤตจากภัยธรรมชาติก็เป็นอีกอย่างที่มนุษย์ทั้งโลกจะต้องเจออย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ช้า จะเป็นวิกฤตโลกร้อน ซึ่งแสดงตัวในหลายรูปลักษณ์ ไม่ว่าน้ำท่วมฝนแล้ง น้ำขาดแคลน มลพิษท่วมท้น จะว่าไปโรคโควิด-19 ก็เป็นสัญญาณเตือน ว่าเราจะต้องเจอภัยพิบัติที่ใหญ่กว่าเดิม หากเรายังไม่ตื่นตัว ไม่ร่วมมือกัน คิดเอาตัวรอดเฉพาะตัวแข่งแย่งแข่งดีกัน ไม่ว่าภายในประเทศหรือระหว่างประเทศ ก็เป็นไปด้วยว่าความทุกข์ยากครั้งหน้าอาจสาหัสกว่าเดิม สร้างภูมิคุ้มกันจิตใจด้วยการเจริญสติ ขั้นต้นยึดหลักว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำทีละอย่าง หรือเอาใจมาอยู่กับกาย ไม่ว่าทำอะไรก็ตาม ไม่ปล่อยจิตให้ล่องลอย เช่นทำงานใจก็อยู่กับการทำงาน กินข้าว ใจก็อยู่กับการกินข้าว ขั้นต่อมายึดหลัก หมั่นตามดู รู้ใจตัว หรือกายทำอะไรใจก็รู้ เวลาดีใจก็รู้ เวลาเสียใจก็รู้ เวลาใจลอยก็รู้ สติเปรียบเสมือนตาใน ที่เราใช้ในการตามดูกาย ว่ากายทำอะไร ใจก็รู้ว่าทำ หากเดินแล้วตกบันไดแบบนี้เรียกว่าใจลอย กายทำอะไร ใจไม่รู้ การเจริญสติในรูปแบบอาทิ การหลับตาตามลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้สึก หายใจออกก็รู้สึก มีสติกับการเคลื่อนไหว ของมือพลิกมือไป พลิกมือมาก็รู้ การเดินไปกลับระยะ 3-5 เมตร พร้อมเอามือไขว้หลัง หรือกอดอก เวลาเดินก็รับรู้ว่าเท้ากำลังเดิน ทำวันละ 5-10 นาที เริ่มแรกจิตจะฟุ้ง ก็ไม่ต้องวิตกกังวล หากหงุดหงิด ก็ปล่อยวางให้ใจสบาย